สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอประวัติตัวละครจากเรื่อง Kimetsu no Yaiba นั่นก็คือ Rengoku Kyojuro เสาหลักเพลิงของหน่วยพิฆาตอสูรหนึ่งในเสาหลักที่คอยค้ำยันหน่วย เฉกเช่นเดียวกับเสาหลักคนอื่น ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ Rengoku Kyojuro กันนะครับ แต่ก่อนที่คุณจะไปรับชมเนื้อหาด้านใน ถ้าคุณดูคลิปผมแล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำคลิปต่อไปนะครับ และสำหรับใครที่อยากซัพพอร์ตพวกผมโดยตรง ตอนนี้ช่องของผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตกันเรื่อยมาครับ มารู้จักข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนนะครับ Rengoku Kyojuro มีตำแหน่งเป็นเสาหลักเพลิงของหน่วยพิฆาตอสูร โดยเขานั้นใช้ปราณเพลิงในการต่อสู้ เรนโงคุเกิดวันที่ 10 พฤษภาคม อายุ 20 ปี มีความสูงที่ 177 เซนติเมตร และน้ำหนัก 72 กิโลกรัม โดยคำว่าเรนโงคุมีความหมายในภาษาญี่ปุ่นว่าไฟชำระ ซึ่งต้นตระกูลของเขาก็เป็นผู้ใช้วิชาดาบปราณเพลิงตลอดมา และยังสามารถเป็นเสาหลักของกลุ่มพิฆาตอสูรได้เสมอ โดยบุคลิกของ Rengoku Kyojuro เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมุ่งมั่น เด็ดขาด พูดจาตรงไปตรงมา รักในความยุติธรรม มีความอบอุ่น รักและอยากจะปกป้องผู้คน แต่ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มร่าเริงบ่อยๆ แต่จริงๆแล้วก็มีบาดแผลในจิตใจจากปัญหาภายในครอบครัวของเขาเอง แต่ด้วยบุคลิกของเขาทั้งหมดนี้ทำให้เขานั้นได้รับผลโหวตเป็นตัวละครยอดนิยมที่สูงมากในญี่ปุ่น ส่วนถ้าเราสังเกตกันนะครับ Rengoku Kyojuro จะพูดด้วยเสียงที่ดังตลอดเวลา โดยเกิดจากตอนที่เขานั้นไปทำภารกิจ เขาได้ไปเจอกับอสูรที่ใช้เสียงของเครื่องดนตรีเป็นอาวุธในการต่อสู้ เคียวจูโร่เลยตัดสินใจทำลายแก้วหูของตัวเอง เพื่อให้ต่อสู้ต่อไปได้ ส่งผลให้เขานั้นไม่ค่อยได้ยินเสียง คล้ายๆกับคนหูอื้อหูตึง และเขานั้นต้องคอยพูดเสียงดังนั่นเองครับ สำหรับเรื่องครอบครัว เคียวจูโร่รักและเคารพแม่มาก เพราะความรักและความเคารพแม่มากเนี่ยนะครับทำให้เขายึดถือปฏิบัติตามคำสอนของแม่อย่างเคร่งครัด ไม่หวั่นไหววอกแวกต่อสิ่งไม่ดีเลย เพราะคำพูดของแม่ที่บอกว่าความแข็งแกร่งของเขามีไว้เพื่อช่วยเหลือคนที่อ่อนแอ ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายผู้คน หรือหาประโยชน์ใส่ตนเอง นั่นทำให้เคียวจูโร่เด็ดเดี่ยวและแข็งแกร่ง เราจะได้เห็นใน The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ที่อสูรข้างขึ้นอาคาสะ พยายามขายตรงโปรโมชั่นการเป็นอสูร พยายามหลอกล่อทุกวิถีทาง เพื่อให้เคียวจูโร่ตกลงเป็นอสูร แต่ไม่ว่าจะทางไหนก็ไม่สามารถชักจูงเคียวจูโร่ได้เลย เพราะหัวใจของเขานั้นเด็ดเดี่ยวศรัทธาต่อความเป็นมนุษย์ และเคารพคำสอนของผู้เป็นแม่มากนั่นเอง สำหรับคนที่อยู่รอบข้างเขา เคียวจูโร่เป็นเสาหลักที่ทุกคนรักและเคารพ ซึ่งสิ่งนี้ก็เนื่องมาจากความอบอุ่นและความยุติธรรม อีกทั้งเรนโงคุยังเหมือนพี่ใหญ่ของทุกคน เป็นที่พึ่งให้กับสมาชิกเสาหลักคนอื่นๆ นอกจากนี้เขายังเคยเป็นอาจารย์ให้กับคาโรจิมิซึริเสาหลักความรัก และยังคอยสนับสนุนให้กำลังใจโทคิโทมุอิจิโร่เสมอมา เขานั้นทั้งอบอุ่นและใจดีทำให้หลายๆคนต่างรักและเคารพเขามาก หากเราดูใน The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ในฉากสุดท้าย หลังจากที่ทุกคนทราบข่าวต่างพากันเสียใจครับ บางคนก็ทำใจเชื่อกับสิ่งที่ได้ยินไม่ได้เลย สำหรับกระบวนท่าปราณเพลิงที่เรนโงคุใช้ก็มีดังนี้ครับ กระบวนท่าที่ 1 เปลวเพลิงณเส้นขอบฟ้า กระบวนท่าที่ 2 อาทิตย์สาดส่อง กระบวนท่าที่ 3 เพลิงผลาญสรรพสิ่ง กระบวนท่าที่ 4 คลื่นเปลวเพลิง กระบวนท่าที่ 5 พยัคฆ์เปลวเพลิง กระบวนท่าที่ 6-8 ยังไม่มีการเปิดเผยครับ กระบวนท่าที่ 9 เพลิงชำระล้าง สุดท้ายเป็นเรื่องของอาหารและงานอดิเรกโปรดของเรนโงคุกันนะครับ เคียวจูโร่ชอบดูการแข่งขันซูโม่ ละครโน และคาบุกิ ส่วนเรื่องอาหารสุดโปรดของเขานั้น เขาชอบทานซุปมิโซะใส่มันเทศ อีกทั้งเขายังชอบมันเทศมากเป็นพิเศษอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลเรนโงคุ Kyojuro เสาหลักเพลิง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดของเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยแหละครับ ซึ่งผมก็หวังว่าเพื่อนๆ คงได้อะไรดีๆจากคลิปนี้ไปบ้างนะครับ เอาละครับ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ